ครับ โอ้ย โอ้ย หลุด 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 เอ้า ก็กราบสวัสดีครับ FC ครับ ของ Thai Esan บ้านเฮาครับพี่น้อง วันนี้ก็ผมกับผู้ปรุงครับ ทีมงาน Thai Esan ครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับบรรยากาศกับการหว่านแหปลาน้ำแดงครับพี่น้อง บริเวณท่าเครื่องครับ บ้านโนนสัง โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พ่อ ยกโซ่จังหน่อยเที่ยวนี้
แหดังน้อยๆ
ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ จังหวะนี้ครับพี่น้อง เอาครับ บรรยากาศครับ หว่านแหครับพี่น้อง ท่าเครื่องโนนสว่างครับ อำเภอโนนสังนะครับ หนองบัวลำภูของเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งแล้วครับ ตื่นเต้นพี่น้อง พุ้น อู้ย ปลาใหญ่ครับพี่น้อง ปลาใหญ่ขึ้นครับ ตื่นเต้นนำเพิ่นครับพุ้นน่ะ แหพุ้นกะคักครับพี่น้อง แหพุ้นกะคัก เอา เข้าสู่บาทสู่เทือนะครับ เอา เป็นจั่งใด นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับ ปื๊ดโถ เอา ขนาดมีว่าซั่นว่า <laughs> ประมาณ 20 ครับพี่น้อง เอา
สี่ศอก สี่ศอก
สุดยอด แหน้อยกับเขา แหใหญ่กับเขาครับพี่น้อง พุ้นนะครับ ปื๊ด เอา
แหน้อยบ่เนี่ย
เป็นมันเขาคักเขาเนี่ยซะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เอ้ย นี่แหละครับผม เอา ไป ตัวรอดก็ไป อึ๊บ ตัวรอด รอดได้ เอา
มีเวลาแล้ว
ตัวใดตัวหลุดตัวล้นนี่บ่เก็บครับพี่น้อง บ่มีเวลาเก็บครับ เอา สวัสดีคือเก่าบ่แหนี่
เอามา มาส้ม
สาม
ส้ม พี่น้อง
สอง
ส้มน้ำกัน หนึ่ง ส้มน้ำกัน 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 พี่น้อง
ปาด พี่น้องเอา เบิ่งเอา อันไอ้ที่ล้นนี่บ่สนใจดอก ว่าซั่นว่าพี่นะครับ สะอยู่นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิโดดลงไป หรือผู้ใดมาพ้อก็มาเก็บเอาว่าซั่นว่า ถ้าแม่นตากล้องเก็บนี่สิได้หลายโลเด้พี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่นี่ เพิ่นมาเก็บเอาครับ ถ้านำเก็บเอานี่สิได้หลายอยู่ <laughs> บ่ต้องหว่านยากครับพี่น้อง นำเก็บเอานี่สิได้หลายเด้ นี่ครับ เอา นี่ครับ ได้จังซี่แหละครับ เอาละครับ เอา มึง สองจังหวะนี้
มีปลาสีพวกนี้แค่ห้าง
ฮะ แหห่างหลายจังได้ตัวใหญ่ พูดน่ะแหนี่แหมานครับพี่น้องบ่เข้าพ่อก็เลียนซุปตาข้างนอกครับ แหมาน อยากเข้าน้ำมูสันว่านี่แหละครับ อาญะคือเก่าครับผม เอา สุดยอดครับสุดยอด เอาเดี๋ยวไปเบิ่งปุ่นนะครับทาเพิ่นว่านแหเพิ่นว่านมาจังไดเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวพานำไปเบิ่งนะครับทาไก่ก็มีตัวนี้เอาปุ่นน่ะอุ้ยทาไก่กำลังดึงขึ้นอื้อขึ้นมาแล้วทาไก่กับเขา ทาไก่กับเขาจังซี่ล่ะครับ
ครับมันอีกแล้วครับ
<laughs> ลากไว้ใกล้ๆเด้อพี่น้องเพิ่นคือบ่ลากไก่ล่ะฮะ นี่เด้เพิ่นลากไว้ใกล้ๆนี่เด้ นี่พูดนะครับเอ้ามันใกล้ๆกับเขาคือเขาบ่ต้องไปลากไก่ นี่ครับว่านเราก็ลากขึ้นเลยก็ถือได้ละนี่ โอ้ไม่ต้องลากไก่ อึ๊บ <laughs> นี่ครับ
ท่านได้มาท่านไปบ้านไปก่อนเจ้าหมู่บ้าน
ว่านทานี่ครับพี่น้องมองว่านครับพี่น้องเข้าแถวกัน
ครับว่าแต่เช้า
ฮะ นะว่านเราก็ลากไปครับ
ตามกินพ่อเมียแล้ว มันทางมันเดียวที่
ว่านเราก็ลากไปครับผมนี่ สวดไปสินะครับ